เราข้ามกันไปที่เกาหลีกันบ้างค่ะคุณขาเราจะมาดูนะคะบทบาทใหม่ล่าสุดของสาวคนนี้ซูยองแห่ง Girls' Generation นะคะโอ้โหความสามารถรอบด้านจริงล่าสุดนี้ค่ะก็ได้ไปเป็นคณะกรรมการนะคะในการตัดสินในเทศกาลหนังชอนจูค่ะ ซูยองหรือว่าชเวซูยองค่ะสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังนะคะวง Girls' Generation ล่าสุดมีข่าวว่าได้รับแต่งตั้งให้ทำหน้าที่เป็นหนึ่งในคณะกรรมการตัดสินหนังสั้นของเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติชอนจูค่ะหรือว่าชอนจู International Film Festival ครั้งที่ 22 ซึ่งกำหนดจัดขึ้นในวันที่ 29 เมษายนนี้ค่ะ ตามข่าวก็ระบุนะคะว่าทั้ง 14 คณะกรรมการการตัดสินหนังสั้นรวม 25 เรื่องของเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติชอนจูนอกจากซูยองวัย 31 ปีแล้วนะคะก็ยังมีผู้สันทัดกรณีวงการภาพยนตร์ทั้งในและนอกเกาหลีใต้รวมทั้งสิ้น 14 ท่านโดยคณะกรรมการที่เป็นชาวต่างชาติค่ะจะต้องทำการตัดสินผู้ชนะกันทางออนไลน์
สำหรับซูยองนะครับถือว่าเป็นดาราศิลปินที่คร่ำหวอดในวงการบันเทิง โดยเธอเดบิวต์นะครับเป็นศิลปินที่ญี่ปุ่นนะครับหลังจากชนะการออดิชั่นเมื่อปี 2002 ตอนนั้นอายุเพียงแค่ 12 ปีครับ และก็ 5 ปีต่อมาจึงได้เดบิวต์กับวง Girls' Generation ตอนอายุ 17 ปี ก่อนจะเริ่มมีผลงานแสดงควบคู่กับผลงานเพลงนะครับให้แฟนๆได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง แม้ปัจจุบันนะครับจะย้ายจากสังกัดปลุกปั้นวง Girls' Generation ไปอยู่ใต้ชายคาสังกัดใหม่แล้วก็ตามครับ
มีความสามารถรอบด้านจริงนะคะสาวคนนี้
นะโอ้โหเก่งมากๆแล้วก็เห็นพัฒนาการความสวยเธอตลอดนะ
จริง
สวยจริงๆนะฮะ
ค่ะ